ไปเอา ตอนนี้เราเดินทางมา ตามหาคิงคองที่เขาออกข่าวบ่ ที่โด่งดังมาบ่ ได้อุ้ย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 
หน้าผา
ไป
ถ้ำ
โอ้ โอ้หินก้อนมะเริ่มเทิมเลยพี่น้อง
ของละเด้อบ้านนี้
ไปตามหาคิงคอง <laughs> โอ้หินก้อนมักใหญ่
ตาม
เห็นบ่พี่น้องมันเป็นมัวๆหมดแล้วเนาะ
เอาอึบโอ้โบกอึบ
ไม่มีเด้อคิงคอง
ไหน ไหนคิงคองอยู่ไหน
มีมีแต่ตัวนี้แหละกำลังขึ้นมานี่คิงคองนี่คิงคอง
ไหนคิงคอง ไหนคิงคอง
นี่นี่คิงคองกำลังขึ้นมาระวังเด้อขาสั่นเลยนะ
อึบ ปาด
เออพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ผานางคอยนะครับผานางคอย ทีมงานผู้หญิงไม่กล้าขึ้นมาตรงนี้นะครับ
เฮ้ย โอ้นู่นไงนู่นไงโอ้นู่นนู่น
ทีมงานที่เป็นผู้หญิงไม่กล้าขึ้นมาเด้อ
เพื่อนบ้านเรานู่นครับพี่น้อง
กล้ากันอยู่ทั้งคุณ
พุ่นครับเพื่อนบ้านเราเห็นที่พุ่นครับ
พี่น้องเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
กัมพูชาอยู่ฝั่งนู้นเด้อนู่น
พาไปหาตัวเลขทีมงานเพิ่นว่าจะเอาแบบไหนมาตัวเลข
นะครับ ซูมเลยบ่นะฮะ ซูมให้ดูปืดปืด ปืดซูม ซูมซูมซูมนะครับ เห็นว่าพี่น้องพุ่น เห็นเพื่อนบ้านบ่ครับพี่น้องพุ่น เพื่อนดังไฟควนหอมๆเนี่ยพุ่นนะ เออ ใส่ใส่ใส่ ใส่คิงของอยู่เมืองใด
เลขแปดวะเนี่ย
น่ะนั่นโอ้ยบาทเห็นเลขแล้ว
ฮะ ใส่เอา
เลขยังนี่เก้า
นั่นบาทเห็นเลขแล้ว
นี่
เก้าสี่แปดนี่นี่
เอามีเลขพร้อมเอาเอามาเดี๋ยว
เก้าสี่แปดเก้าสี่แปด
เก้าสี่แปดนี่นี่ แม่น
เก้าสี่แปด
โอ้เห็นเลขพร้อมพี่น้องเห็นเลขเห็นเลขอยู่ไอ้ผานางคอย เจอตัวเลขผานางคอยแล้วครับ นะครับมาหาคิงของบ่พ่อครับพี่น้องพ่อแต่ตัวเลข เห็นบ่นั่น
เก้า
เห็นว่าผุนพูนผุนครับพี่น้องผุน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 เห็นบ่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  ผุนนะ อันความฮ้อนฮ้อนก็คือประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชานะครับผุน ลึกมากนี่ครับลึกมาก
กล้ายืนเด้อ
ลึกมากครับลึกมาก
มีหอยตีนพี่น้อง
ลึกมากลึกมาก
ตอนนี้บ่กล้ายืนบ่กล้ายืน
ฮะ
หอยตีน
ตาโยบ่กล้ายืนนะค่ะย่านเอาเบิ้งเด้อ
เฮ้
เดี๋ยวหอยตีนมี
ผู้ใดเห็นคิง
เดี๋ยว
ตัวเลข
คองตามหาคิงคอง
จะเบิ้งเลขก่อนให้จะเบิ้งเลขก่อนทีนี่ ให้เบิ้งเลขพร้อม
ประเทศเพื่อนบ้านมาจากประเทศกัมพูชาแล้วก็มีถ้ำพร้อมพะนา
ดูมาดู
สี่แปด
โอ้ยย่านย่าน
ตามเจอชิงคิงคองมาเจอตัวเลขอยู่นี่
เออเนาะ
เลขอะไรนี่
สี่แปดเนาะ
ฮะนี่นี่
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
ฮะ
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปดไหม
เก้าสี่แปด
ใช่สามตัว
สามตัวเลขเก้าสี่แปดสลักบน
อืม
หืมนี่บ่
หินเอาอยู่บนก้อนหินเลย
ใช่ใช่อันนั้นเก้า
นี่เก้าบ่
จ้าเก้า
เก้า
มานี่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 
สี่
เก้ากลับหัว
สี่
เออ
มานี่มานี่
แปด
แปด
เก้ากลับหัว
เอาเจอแล้วครับพี่น้อง
อืมเก้ากับหัว
เออค่ะ
หลังจากเราเดินทางนะครับบุกป่าฝ่าดง
เป็นเก้าเหมือนเอ็นฟิวเลยนะ
ใช่
อ้าว
<laughs>
ขึ้นมาหาโชคอยู่ที่ผานางคอย
เนาะ
เจอตัวเลขอยู่ที่
เห็น
หิน
หิน ผานางคอย
โอ้ไม่กล้ายืนเหมือนกันเลย
ไม่ใช่ความสูงบ่หนึ่งเหรอ ไม่ใช่ความสูงบ่
ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
ฮะ
มาก็เจอเลยเนาะไม่รู้
บ่กล้ายืน จ้ะ
นี่
ที่บ่กล้ายืนย่าน
เบิ่งให้ดีได้พี่น้องมันมันมันเป็นเลขเก่ามันเป็นเลขอย่างนี้
มันนี่ตอนลง เก้ากลับหัวคือของเอ็นฟิวน่ะ
เก้าแล้วเก้ากับหัว
นี่บ่
จ้า
อ๋อนี่นะ
เลขเก้าเอ็นฟิวลงหัน
จ้า
มานี่มานี่มานี่เนาะนิดนึง
จ้า
แต่ตัวนี้ชัดเนาะ
จ้า
สี่แปดนี่ชัด
อันนี้ชัดสี่อันนี้แปดล่ะ
แมนชัดเหมือนกัน
อันนี้แปดชัดเจนเนาะ
จ้า
แปดชัดเจน
น่ามาเที่ยวบ่
มาเด้อครับเด้อใครจะได้ตัวเลขอ่ะ
นั่นแล้ว
ขาสั้น
บ่กล้ายืนบ่กล้ายืน
ขาสั้น
เอานี่ได้จ้าเลขอยู่บนก้อนหินได้จ้าเก้าสี่แปดอ่ะ
ขาสั้นขาสั้นขาขายืน
เก้าสี่แปดนะ
อ๋อมันสูงเลย
อืม
จ๊ะเก้าสี่แปดบ่กล้ายืน
นี่หวายไหมอ้ายนี่นี่หวาย
ฮะ ฮะ
ยอดหวายเห็นปะ
ใส่
นี่นี่นี่ยอดหวายนี่
นี่ได้จ้าเก้าสี่แปดเก้าสี่แปดประโยบ่กล้ายืนเด้อจ้ะประโยย่าน
โอ้ทำไม ทำไมสูงทำไมสูง ใหญ่แท้
เห็นไหมประเทศเพื่อนบ้านนะเขาเขาจุดไฟได้ไหมน่ะ
เออ
นู่นน่ะ
นั่นไงคนบ้านเรา
นั่นนั่น
ควันเห็นควันแล้วน่ะ
นู่น
เออเออโน่นโน่นประเทศเพื่อนบ้านโอ้ประเทศกัมพูชา
เพราะว่าอ่าภูเขาลูกนี้นะมันมันกั้นระหว่างไทยกับ
ประเทศ
ควันไฟจุดไฟ
กัมพูชา
ไทยกับกัมพูชา
เห็นควันไฟที่ประเทศ
จ้าใช่
กั้นกันอยู่เนาะ
กัมพูชา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าทำไมเขาอยู่ต่ำเขาแท้
อืมนั่น
ตามประเทศเขาตามนะ
ฮะ
ประเทศกัมพูชาจุด
จ้ะ
อึ๊บอุ๊บพี่น้องขออนุญาตดินด้วย
ไฟ พอข้ามเขาลูกนี้ไปก็เป็นประเทศกัมพูชาหมด
นู่นครับ นู่น แต่ว่านี่เราอยู่ย่างสูงนี่นี่แต่ว่าแนมกันเนี่ยมันลึกนี่ครับลึกมาก
เลิกแล้ว
ลึกยังคะบ่กล้า
ลึกเนาะ
จ้า
ยืนขาสั้น
เป็นกิโล
เป็นความลึก
โอ้ยมันหลาย
กี่ร้อยเมตรเนี่ยเอาความลึกเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้มันแดดเนาะมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มันแดด นู่นยังไงทุ่งนาเขานู่น
เห็นไหม
นู่นทุ่งนาเขา
เออใช่ใช่
นู่นทุ่งนาเขานู่น
เห็นหลังคาปะ
ฮะ
หลังคาบ้าน
ขั้นสูงมันเห็นอยู่
มันนี้คือกล้ายืน
เห็นหลังคาบ้านนี่เนาะแต่ว่าช่วงเช้าเช้าเนี่ยจะมองเห็น
ครับ
โอ้ยบ่เออ
ชัดมาก
นะ
ช่วงเช้าจ้าอันนี้แดดแล้วนี่
บ้าคือกล้าไปตรงนั้น
นู่น
แดด
เห็นไหมเห็นคิงคองไหม
มาด มาดจะไป
ฮะเห็นคิงคองไหม
หนึ่งสองสามสี่
เห็นเห็นคิงคองไหม
เห็นค่ะสี่
เอา
อยู่ในป่า
อยู่ข้างหลังก็สี่นะครับคิงคองนั่น
สีคิง
เออนั่นก็สี่อ่ะ
ข้างหลังก็เห็นสี่ เอาลงนะครับนี่เอาสินี่เอาลงไหม
บ่กล้ายืนเอา
บ่กล้ายืนเลย
บ่กล้ายืนแล้วย่าน
เอาไปแล้ว
ปลาอันนี้ก็โบกลึกแค่นี้
โอ้คนน่ะ
โบก
ห้อยตีนให้ยังไปนี่ห้อยตีนนี่
ฮะ
ไม่เป็น
ไป
โอ้ยเบิ่งน้องคนน่ะ
มาค่ะมาค่ะ
นี่แหละเขาบอกว่าตรงนี้น่ะ
อืม นู่นครับ
เดินดีๆนะคะ
เขาเรียกว่า
อันตราย
แล้วก็เป็น พ่อน้องแจ๊ดเนาะ
แต่ว่า ฮะ
พ่อน้องแจ๊ดเดินแล้วเดินเดินแล้วเดินโดนกับระเบิด
ขาสั้น เห็นเลขตัวไหนคะบ้างเมื่อกี้เก้าสี่
ไหนดูตรงนี้บ่
ภูเขานี่แหละ
เก้า
อืมโดนโดนกับระเบิด
จ้ะโดนกับระเบิดตรงนี้แหละ
เขาพากันดังไฟขึ้นอย่างนี้
แต่นี้ก็เขาว่าฮะ
สองคน
แต่ว่าเขาว่าตัวนี้กับระเบิดเยอะใช่เหรอ
เยอะเยอะค่ะแต่ก่อน
ดังไฟงุมๆอยู่พุ่นเหรอ
เออประเทศเพื่อนบ้าน
คิงคองลงมาได้แล้ว
ฮะ
ลงมาได้แล้ว
ประเทศเพื่อนบ้านสวยไหม
ตัวเลขนะครับเก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
เออเก้าสี่แปดนะครับเห็นอยู่ตรงหินนี่
เลขก้อนหิน
เก้าสี่แปดเด้อ
สี่แปดเด้อพี่น้อง
ครับ แล้วก็มีรอยรอยตีนคิงคองด้วย
รอยตีนคิงคองด้วย
เอาจริงๆนี่ไง
เห็นอยู่เห็นปลายนิ้วอยู่นั่นน่ะ
นี่รอยคิงคองนี่
มันมีสี่นิ้วบ่
เก้าสี่แปดอ่ะ
นี่มีสี่สี่นิ้วนี่
ห้าบ่
เดี๋ยวรอยดูรอยตีนคิงคองก่อน นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ รอยตีนคิงคองนี่ครับ
ไฟจากประเทศเพื่อนบ้านเราเด้อประเทศ
ใช่ค่ะ
กัมพูชาเห็นไฟ
เสือกวะเนี่ย
เห็นไหม
ไหม
ฮะ
คะควันไฟเห็นไหมคะ
จังหวะโอ้ขอจะ <laughs> จะได้ จะได้จะได้ยองยองลงอย่างนี้
เนี่ยอันไหนจะ
ฮะ
ต้องใช้การอย่างนี้
ฮะ
อันไหนจะต้องใช้การ
ยองยองลงเอาเด้
ป้อม
เขาเขียน
อ
ป้อมประการ
เป็น
นี่ไงป้อมเขาเนี่ยป้อมประการป้อมไอ้ทหารเขาประจำการ
ต้องใช้การ
ไป
จากประเทศเพื่อนบ้านเรา ไม่รู้เขาอะไรนะคะ
หอดแล้วละ
ผานางคอยผานาง
ไป
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
หานางคอยคอยกับคอยรถ ลึกปะนี่เนาะ เออ
เป็นหน้าบ่ได้เนาะ
ขึ้นมามาหากันไม่ได้ดอกไปขึ้นมาหาได้เนาะคอยกับคอย
นานเท่าไหร่ก็จะรอดิ
ไปพี่น้อง เดินมาไกลแล้วขึ้นมาตั้งไกลมาพอ พามาไกลไปนี่ดีแล้วพ่อตัวเลขอะ
ไปเลขยัง
เก้าสี่แปด
เก้าสิบแปดอู้
เขียนยัง
ดูกีฬา เอฟ ซี เก้าสิบแปด
ไหน
ก็นี่เลยนะเลขเหรียญก็มานี่นะครับเลขคอยนะครับ
ไหนโอ้โห
เก้าสิบแปดครับ
ไหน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 
เลขสรุป
อันนี้อันนี้อะไรนี่
เลขเหรียญเก็บได้
เจอเหรียญเจอเหรียญห้ากลางทาง
ครับ แล้วมา
เจอเหรียญห้าแล้วก็มาเจอตัวเลขอยู่ที่หิน
หิน
ผานางคอย
ผานาคอย
อืมนี่
เจอ
เก้าสี่แปดอ่ะสรุปเป็นเลขนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ไป
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปดเอาเกย
เหรียญห้าระหว่างทาง
เออ เอาเกยเก้าสี่แปดเด้อพี่น้องเจอแล้วเอา
เหรียญห้าข้างทาง
เจอเหรียญห้ากลางทาง
กลางทาง
กลางทางนะครับ
ผานางคอย
หินผานางคอย
เจอเลขอยู่หินผานางคอยนะครับ ตาม ตามถึงฝั่งเพื่อนบ้านเลย นะครับ ผมพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับ ไปเดินทางกลับ อีกไกลนะครับ ผมเดิน เข้าป่า ใคร อยากรู้ประวัตินะครับ search ไปใน Google หรือว่า YouTube ไปเลยครับ ผม เนินสี่ร้อย จะรู้ว่าประวัติ ทหารพราน ตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับผม ตามหาตัวเลขโชคลาภที่ผานางคอยเจอจริง ๆ นะครับ เก้าสี่แปด นะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามนะครับ